ดีกว่าครับให้น้องมอสร้องให้ฟัง
เสกกันให้ฮิตในชาติตรงนี้ครับ
ใส่ส่งยีนขาดเข้าสไตล์ผู้บ่าวไทยบ้าน บ่มีดอกออบทรงออปชั่นแบรนด์เนมอายบ่ฮู้จัก ใส่แต่เสื้อแขนปุยรองเท้าผ้าใบซื้อนำตลาดนัดมันเชยคัก เทสอายบ่ทันสมัย มีผู้สาวนำเขาคนหนึ่ง เจ้าเป็นคนผู้งามหลายยามไปใส่มาใส่ไทยบ้านเว้าใส่เฮาบ่สนใจ ยอมรับอยู่ว่าเคยคิดไปไกลฮอดมือเขาพาไปเห็นความจริง มันบ่แม่นจังสัน เจ้าบอกว่าเขาเข้ากันบ่ได้ ไล่สไตล์เขามันต่างกันแต่งโตบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่ผู้ควรเดินอย่างข้างเจ้าตา ยินดีก็ได้สำนี้ มันบ่เทศดงเทศดีดอกเว้ย ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา ขึ้นอย่างใกล้เดียวคนสิซาว่าเจ้าตา บ่เธอ
365 ล้านวิวคุณพี่
ถึงแล้วเหรอ
ฟังเองก็200 ล้านวิวแล้วมอสเลย
ผู้ดีอยู่ว่าทุกอย่างมันต้องลงเอยจังสี บ่โทษเจ้าดอกคนดีให้เจ้าพ่อคนที่ดีกว่า คันยังคบกับอายบ่ไปบ่มงย้อนบ่ก้าวหน้า ย้อนว่า อายมันบ่สมเจ้า ย้อนว่าเฮา เข้ากัน บ่ได้ ไลฟ์สไตล์เฮามันต่างกันแต่งโตบ่ทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินอย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้สำนี้ มันบ่เท็ดดมเท็ดดีดอกเวอ ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา ขันยางใกล้เดียวคนสิซาว่าเจ้าตา บ่เคย แต่งตัวบ่ทันสมัย
ช่วยกัน
เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินอย่างข้างแก้วตา ดูดีก็ได้สำนี้ มันบ่เท็ดดมเท็ดดีดอกเวอ ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา ขันอย่างใกล้เดียวคนสิซาว่าเจ้าตา บ่เคย ว่าเจ้าตา บ่เคย ว่าเจ้าตา บ่เคย
ปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจให้กันกับน้องมอสเจตนลินครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ มีอีกหนึ่งเพลงครับกับความสัมพันธ์ของที่ เขาเรียกว่าคนสามคนนะครับสำหรับคนที่เข้าไปเป็นชู้หรือว่าเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ของคนสามคนนะครับอยากให้ฟัง
รักสามเศร้าพริกไทย
ง่ายที่ไหนล่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ยังไม่ถึงคิว
สองสาวกลับแล้วเหรอ กลับแล้วเหรอ
ยังของยังอยู่นี่
อ๋อของยังอยู่
ไปซื้อของกิน
รู้ดีรู้ยันของเขาวางไว้เลยอ่ะ สังเกตยันของเขาเลยอ่ะ
กูดูตลอด
ไอ้มอสมันนั่งเฝ้าอยู่
ความสัมพันธ์ของ
พูดไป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 
ผู้ชายคนนี้
กลับมาเข้าเพลงเฉย
ผู้ชายคนนี้เคยติดไปอยู่ในความสัมพันธ์ของคนสามคนมาครับ แต่เสียดายที่เขาถอนตัวออกมาได้ก่อน ทุกวันนี้เขาก็เลยเป็นคนดีเป็นคนที่รักครอบครัวมากๆครับ
นี่พูดดีว่ะวันนี้พูดดี
ไอ้มอสพูดชักไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่
คนบ้านเดียวกันต้องเชียร์กันเลย ให้ไม่ร้องเพลงนี้ให้ฟังครับ
เอาอีกเอาอีกเอาอีกพูดอีก เอ
เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์นี้สักที หากเป็นได้แค่ที่สองของใคร ฉันไม่ต้องการ
นักร้องรักเดียวใจเดียวครับ
ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับ เป็นที่ฉันไม่รู้เธอมีเขาอยู่แล้ว เธอเก็บความลับนี้ไว้เพราะยังอยากมีฉันอยู่ เมื่อความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายลงทั้งยืนในบทละครเนิ่นเน่า รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักทีหากเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการและต้องเป็นที่รักของเธอ ฉันไปเองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร ก็ควรเลิกสองใจรักเรามันผิดตั้งแต่เริ่ม แล้ว ความเป็นจริงเปิดเผยทุกอย่างใจแทบสลายลงทั้งยืนในบทละครนั้นเรา รักสามเศร้าเราสามคน เอาฉันออกไป จากความสัมพันธ์นี้สักทีหากเป็นได้แค่ที่สองของใครฉันไม่ต้องการและต้องเป็นที่รักของเธอ ฉันไปเองดีกว่าไม่อยากทำร้ายใคร ก็ควรเลิกสองใจ เอาฉันออกไปจากความสัมพันธ์แม้ จะเจ็บถ้าเป็นได้แค่ที่สองของใคร
ฉันไม่ต้องการถ้าต้องเป็นชื่อรักของเธอ ฉันไปเองดีกว่าไม่อยากจะได้ใคร ที่ควรเลิกจองใจรักแล้วมันผิดตั้งแต่ เริ่มแล้ว ชูแล้วกันนะครับ
สู้ครับเป็นกำลังใจให้คนที่ท้อแท้และสิ้นหวังครับ
ขอบคุณครับผม
พาไปเที่ยวทะเลดีกว่า สามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปครับ
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิดอะไร อยู่อย่างคนไกลๆกันไป แต่ก็ไม่ได้ชิดกันกว่านี้ จนได้มาเห็นเธอผิดหวัง ใจเธอพังไม่มีชิ้นดี ทั้งที่อยู่ใกล้ๆทั้งที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทำได้อย่างไร เมื่อใจเธอมีร่องรอยของความร้าวและรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายสวยดังเดิ
ร้องด้วยช่วยกันครับ
ม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ไม่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ได้ทั้งหัวใจของฉันที่มี ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ไม่ห่วงใยเธอยามนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน ให้เธอเพียงรักกันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เปลี่ยนใจ เมื่อใจเธอมีร่อง รอยความปวดร้าวและรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายและสวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม ไม่อยากให้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีในห่วงใยเธออย่างนี้นานๆฉันก็ดีใจ
เป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้อแท้สิ้นหวังด้วยนะครับ ดังคลื่นทะเล
ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยซัดให้รอยช้ำจางหายให้สายก็สวยและดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิวใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมไม่อยากให้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีในห่วงใยเธออย่างนี้นานๆฉันก็ดีใจ แค่นั้นก็ดีใจ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
อยู่กันตรงนี้นานๆนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันครับอย่าทำให้ฟ้าผิดหวัง
จ้า
ลพบุรีจ๋าอยู่เป็นเพื่อนกันเด้อ อยู่ด้วยกันจนถึงประมาณ 4 ทุ่ม 40โดยประมาณครับ
อ่ะนึกว่าตีสี่ไม่ใช่ใช่ไหม
โอ้โหสอดแจ้งเลยนะ
<laughs> สวัสดีด้านหน้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
มาทุกวันเลยพี่อ่ะ
ทุกวันเลยทุกวัน
ผมจำได้ อยู่เป็นเพื่อนกันนะครับอยู่เชียร์ด้วยกันกับวงดนตรีที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่มีคนดูเท่านี้ผมก็ชื่นใจแล้ว
ถ่อมตัว ฟ้ายังมีตา ที่ฟ้านั้นจะมาร่วมทางอยู่กับฉัน ท่ามกลางคืนวัน ที่ไม่รักได้ใจ ให้ยังพอมีแรงสู้ไป ถึงลมก็รู้ว่าฉันมีเพียงเธอแต่ฉันนั้นพลาดพลาดอะไรแต่อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชัย และทุกๆครั้งไม่เสียอะไรไปเท่าไรทุกทีทุกครั้งก็ได้อะไรมาแล้วพบว่าฉันโชคดีสักเพียงไหน
พี่สาวโบกมือหน่อยเนี่ย
ที่พบเธอ
พี่สาวเสื้อลาย
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จะเป็นวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัน
FC ด้านหลัง
ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน โอ้ยขอบคุณสาวๆขวามือด้วยนะคะ
จ้างมาวะน่ะ
เมื่อฉันต้องกา
สวัสดีพี่อดิเรกด้วยนะครับสวัสดีครับ
ร ก็ขอแค่ได้มองเห็นเธออยู่กับฉัน หนทางที่ไกล
น่ารักจังเลย
สุดขอบฟ้าไม่ว่า
ออกมาตรงนี้เลย
FC
ไกลวันเป็นเธอมาแล้ว
ชี้กันแล้ว
ถึงเราก็รู้ว่าฉันมีเพียงเธอแต่ฉันนั้นพลาดพลาดอะไรแต่อย่างน้อยยังมีเธอเป็นเหมือนเส้นชั
เดี๋ยวแบตหมด
พก power bank มาไม่เป็นไร
ย และทุกๆครั้งไม่เสียอะไรไปเท่าไรทุกทีทุกครั้งก็ได้อะไรมาแล้วพบว่าฉันโชคดีสักเพียงไหน ที่พบเธอไปด้วยช่วยกันเลยนะ
ร่วมมือ
อยู่กันอย่างนี้นานนานนะเธอ จะเป็นวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัน ใส่มือเธอนะ อย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน คิดคนทั้งใจ ที่เป็นของฟ้า ช่วงต่อไปร้องได้ช่วยกันหน่อยเร็ว อยู่กันอย่างนี้ นานๆนะเธอ เจอกันวันไหนฟ้าคงจะผิดหวัง อยู่กันตรงนี้หัวใจจะฝากฝัง
มาแค่เนี้ย
ใส่เธอ ดังอย่าไปไหนอย่าไปไหนอย่าไปไหน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ FC ทุกท่านขอบคุณไฟฉายทุกดวง
โอ้โห
ทะเลดาวคุณพี่เขาเรียกทะเลดาว
ขอบพระคุณค่ะ
ทะเลดาว
อุตส่าห์บอกว่าอย่าไปไหนอย่าไปไหนไปไหนแล้ววัยรุ่น
กลับบ้าน
ไปไหนแล้ว
ขวามือเมื่อ
แล้ว
ล่ะ
กี้
ฝนเบากลับบ้านแล้ว
บอกว่าอย่าไปไหนกลัวฝนตกหนักกว่านี้แล้ว
ขอบคุณ สาวๆด้านหลังด้วยนะคะ
ขอบคุณด้วยจริงๆอยากให้เปิดทุกเพลงเลยนะครับไฟแฟลชอะ
ขยับมาด้านหน้าได้นะขยับมาด้านหน้าได้เดี๋ยวเราเล่นแม่ห้างให้เต้นนะคืนนี้
เปิดทุกเพลงมีแบตหมดแน่
ย้ายมาย้ายมาย้ายมาหน่อยแล้ว
ใช่ดิ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ใครฮะอ๋อสวัสดีมา
มาแล้วมาแล้วย้ายมาย้ายมาย้ายมาหน่อย
เออ
อยู่ใกล้ๆกันอบอุ่นอบอุ่น
ลูกสาวลูกสาว
รุ่นเดียวกันกับพวกเราเลยอ่ะ
15หยกหยก16หย่อนหย่อนมาเลยมาเลยเอาเก้าอี้มาเลยเอาเก้าอี้มานั่งด้านหน้าก่อนเลยนะ
15 ยกโอ้โห หาเก้าอี้นั่งก่อนหนู
ยังไม่เต้นยังไม่เล่นตอนนี้ใจเย็นๆก่อน
โอ้ รีบกลับไปนอนตอนไหน
อ้าว
อย่าเพิ่งสิจ๊ะพรุ่งนี้โรงเรียนเปิดด้วยหาที่นั่งกันหน่อยนะครับหนึ่งเพลงนะครับเดี๋ยวจบ